สบายดีพี่น้องตอนนี้สามีกําลังเตรียมจะเฮ็ดน้าพริกกุ้งสู่น้องกินเนาะเรามีการได้หั่นหอมแดงม,มาแล้วพี่น้องใน,นการผักกระเทียมเนาะเรากระิ๊หั่นเครื่อง <c oughs> เตรียมเครื่องครบทุกอย่างแล้วเอากระิไปเริ่มลงมือพัดเนาะอันนี้ก็ะิเป็นมะเขือคือพี่น้องอันนี้มเะเขือเคือในการย่างฝนพี่น้องเพล่ซื้อมาในถุงา2บาทตันนี้80บาทถึงเงินลาวนี้ กาซื้อสี่สิบสวนหาสิบพันนพี่น้องหาสิบพันอเอากล<อ>าลยทนพ <c oughs> ันยามันถือนะถุงหนึ่งสิบบาทเา้าบาทโลหนึ่งนะสสน้ำัมสกินเอาก็เลยใส่สัมนี้พอใส่สัมนี้พอพี่น้องเดี๋ยวเรืองเรือสามีกาซีอันเส่กุ้งเนาะพี่น้องเส่กุ้งให้เพิลออนนิ่มล้วก็ิต่าต่แล้วกิมาขัวใส่เนี่ยน้เนาะเดี๋ยวขันตอนการขัวเนาะครับก็ทิธายให้พี่น้องเบิกต้อมกัเนเนะะาะ นักวันนี้ทำาซยหอมแดงก็ระวังมือพี่น้องเลยซอยหอมแดงนี่ซยอยันยันบอนที่มันมีลมระบายนะมันสีบเศษตา คนแหมๆคนสีหอมๆกับกระเทียมแล้วแล้วพี่น้องวันนี้เขาสิมาถูกกระเทียมทุูกระเทียม ທຽມກະຫອມຫອມພີ່ວ້ອ เอากระทิมาซอยมะเขือเกลือพี่น้องวันนี้มะเขือเกลือมีตะเกียบคมสวยมากเลย มาพี่น้องวันนี้มาตั้งกระทะตั้งกระทะใส่น้ำมันเริ่มเห็ดกันเลยรามีก็ชิใส่น้ำมันเลยพี่น้องใส่น้ำมันเจียวหอมแดงกับกระเทียมก่อนเนาะน้ำมันกะกะเอาเลยใส่น้ำมันพี่น้องแล้วเอาแตงเกี่ยวหอมแดงกระเทียมลงไปเจียวเนาะกุ้งเขากระต่้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่คือกุ้งแห้งที่เขาเสียน้ำไว้คืนหนึ่งกะต่ำให้เป็นอ่อนเนาะ ม,มาพี่น้องมานี้สังมีกะเจี๊ยหอมแดงลงไปผัวเลยใส่หอมแดงลงไปเกี่ยวให้เพื่อนแห้แหให้เพื่อนแห่ก็เลยยังใส่กระเทียมนะเพราะ,ว,นานะว่าหอมแดงมีเพื่นนานจุจนผัวกระเทียมมืหลังเพื่อนปรุงเห้ากับมีนี่พี่น้องนี่กะปิแล้วก็น้ำตาลปีบ๊บทำนี้เลยพี่น้องคือปรุง พราะว่ากะปินี่เพื่อนมีความนัวความเค็มเรียบร้อยแล้วเนาะถ้ามันยังบวพอรสชาติเท่ากับที่ตื่มกะปิอีกน้อยหนึ่งเนาะหัวหอมแดงแล้วห้ากะทิเอากระเทียมลงกไปเพื่นอนเพื่อนเหลืองๆก็ดเสียงแดงมาแล้วเนาะ หอมขนาดเลยหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยตอนนี้สบายดีเด้อพี่น้องก็มีผ้าเ็ดเนวแซบๆไว้กิ่นยามหน้าอีกแล้ว,วเพราะว่าน้ำพริกนี้ มันกินแบบว่าง่ายเฮ็ดไว้ละกันขึ้นมาแต่นาก่อนจะลงนาก็คือว่าม่องเข้ากิ่นได้เลยเฮาเคยกิน่นแล้วติดใจเอ้ยม,มีก็เลยว่าหาวัตถุดิบมาเฮ็ดไว้ให้น้องกินอีกแล้วอ่ะวันนี้เฮาใส่มเะเขือเคึือเลยคุณน,น,น้องเตนะิมมะเขือคึือลงไป เตาเชือกเพื่อแล้วเพื่อนจะสีออกมาแบบผสมผสานกันแล้วนะเสร็จแล้วนี่ได้อยู่กินคุ้มเป็นเดือน ใหญ่ฮอนเนี่ยปืนไปอยู่เดี๋ยวจะหน่อยเนาะปืนจะเจละลายเนาะบุ๊มบอกไอหมีก็คืออะไรคือสาวสุ่มตัวฮ้อนเนาะบอกเข้ามาแป๊บเดียวคือขอแบบึนนอนนอ้นไหลแบบไหลลงมีไหลลงนี่มุมมใบแห้งเลื <c oughs> เ่อมเนาะแห้งเลื่อมอวันแห้งไหล <c oughs> เลื่อมันไหลแห้งเลื่อมเป็นเต็กเลือมก็ได้ผ่า นี่พอดแล้วกำลังสีละลายหวานนวลนวลเลยมันคือนะพี่น้องบนนี้น้งซุปกบทิใส่จิ้งแห้งไปเลยผักชีอเทศเลือกเริ่มแล้ว่าละลายแล้วน้องเปื่อยแล้ว เทำใหดกินเองเน้นกุ้งแห้งพี่น้องเี่ให้เห็ดขายอยู่บ่ได้พี่น้องเจ๊งกุ้งแห้งมันแพงนี่เนื้อกุ้งเน้นๆหวานๆได้แหละงานนี้มาบาดนี้เราใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเนาะกับปเนาะพี่น้องกับปีนวลแซ่บเลยได้หนึ่ครกน้ำตาแล้วพี่น้องน้ำกาลน้ำตาลนัวล จะเป็นกานมีกานปริ๊บสองอย่างนี้เลยกระปิบ่อนเพิ่นเฮดเซแซ่บพนะเนาะแล้วเขากินแบบจ้ำกระมักขันม่วงมะขามที่สื่อกระเซ็บแลยม,มันมีความแบบนัวๆเค็มๆหวานๆหน่อยหนึ่งบ่อนเจ้าคนเฮดแซ่บค่ะบ่ต้องปรุงอยูงเลยกระปิทางจาังหวัดตังแซบเนาะ ปากใต้ปากใต้อาหารรสเด็ดอาหารอร่อยเลยคเ็ดไห,ห่กะปิละลายพริกลลลลข้าวาายังม,ยมาใส่บอกพิกป้นค่ะเล้ก็ปรุงเลยเนาะก็เอามานใส่พิกป่นาเอาเลยเอาเลยวายก เ็ดดยยลาที่เขาปนเองเลยพี่น้องอนนแล้นี่เอ้าวแลเขากินโบัเขตืน่นเนาะ,นะแม้ว,ว่าเ็ดเทปไรกับคนกินเ็ดกับกินบดได้ยู่นี้พี่น้องทาบัดคนแล้วกับบดได้เห็นต้นของเ็ปปันได้เนาะ ใส่อีกน้อยนงใส่ไปใส่มาเบิดถุงไปแท้ใส่เบิ้ถ่งเอ้าบอกสีจะเผาเอ้าเบิรงเลยอไห่เบทันทีเลยเบิดถุงมีเบิ้ถุงเนี่เนาะทาส่ิ้นสื่อว่าน้ำพริกกู้แห้งแล้วชิ้นก้วพม่คุเขาไม่เขานางกันไ่คุณให้แห้งก่อนที่ไห แห้งถ้าเป็นอม,ม้อมแห้งจะจงมีกิ่นห้อะเป็นแห้งจะเป็นกลิ่นหอมนะคะให้พี่น้องมือไปไกลเน,น้อเนื้อน้ำพริกค่ะ เาสุกกัะขัวมาสักพักหนึ่งแล้วพี่น้องตอนนี้เข้าเนื้อเข้าหนังคือเฮาก็ได้ปรุงมันเกลือน้อยหนึ่งแล้วการาน้ำปลาน้อยหนึ่งเพิ่มความกลมกล่อมเนาะพี่น้องอขาดบ่ได้เลยเดี๋ยวบานิชิลงมาชิมเบิง่งเราเพิ่มน้ำปลาเมื่อกี้นี่เนาะชิมเบิ่งว่าได้แล้วบอรสชาติหอมแล้วพี่น้อง หวานนะได้แล้วพี่น้องบวห,งหวานแหงแ้งหวานแห้งเน้อมนชิเลียนเนาะแล้วกับเผ็ดมีความเผ็ดอืมมังเผ็อจะมีเผ็ดได้ใจแล้วก็ความเค็มความนัวกลมกล่มอมรูกว่าโอเคแล้วนกนิ่บข้าสวสอยอืมเข้ากันลําเลยไ,ได้นะเหนียวเหนียวแล้วพี่น้องมีซับกระเทียมตอนใหญ่เห็นตอนกระเทียม นี่น้องกระแดงอยู่มันอยู่ในมุมมืดเมื่อกี้ี่ออกมาเนาะมันกระแดงนี่เลยมันก็ตวดเลยยังบ่แห่งบอกเลยมีจำไหมอีดหน่อยนึงเนาะมันจึงมีความหอมออกมาหลาย จงอันเดือดเลยไกล้เลยปิดเลยเดี๋่น้องหาตาทันทีกุ้งแห้งหอมหอมพี่น้องหอมน้กุ้งแห้งผักแห้งแห้งมันก็แห้งหอมเนาะได้ที่แล้วพี่น้องก็มีเพื่อว่าให้ตักใส่ปิดโตไว้ก่อนเนาะ มันเย็นแล้วจึงใส่กล่องฝาปิดเข้าตู้เย็นนี่ใส่ทรงแล้วอันเดียวก็พออันเดียวก็พอทีแรกคิด,ว,คดว่าวายร้อนร้อนหายนี่มันนลมแบบนี้ห้องตัวลุ่มเนาะรอกระเพงเล็กบินตัเล็กกระแปงอังนนะั้นบินตัที่น่าดีเปเล็ด ทำหนูไม,ม,ม่บู้ป็นผ่าเลยเดินพี่น้องปินตาเซพขนาดเรียบร้อยพี่น้องผ่านไปการเทียนน้ำพริกเขา <c oughs> ใช้เวลาบริโดนแห้งเนาะประมาณสักโมงหนึ่งเต็มๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวกัรมุขความโฆษณนาเด้อสบายดีบ๊ายบาย